สวัสดีพี่น้องเฮ็ดปวกหลายอีหลอสวัสดีพี่น้องพบพ้อกับช่องน้องสาวหล้าพี่น้อง
พี่เกอร์แม่ซะซะละเกอเกอมาแน่เกอมาแน่
กับค่ำกับคืน
เออมาแล้วก็ไปเอาค่าตั้งกล้องพร้อม
บ่
ว้าย
สองเอ้ยน้องพากันเฮ็ดโลด
มาไหวสบายดีพี่น้อง
บักหลายๆหนึ่งสิไปเฮ็ดจั่งใดเป็น
ให้ใหม่เนี่ยเฒ่า
พอบ่
ต่างแม่นซื่อๆบ่
จ้า
สบายดีพี่น้องล้างแกงพร้อม
โอ้ไผสิมากินนำเจ้าเนาะ
เอาป้าเราสิกินข้าวแลง
อืม
ป้าเรายังบ่ได้กินข้อยยังว่ากินเลย
กินกับหยัง
ขอบใจละลายเด้อเจโบเนาะ
อืมก็จะเอาไปหาอยู่ไสเนาะ
เฮ็ดเจบูบิบ่
ใจเด้อสำหรับคนส่งมาให้เนาะเพิ่นไปหาอยู่บ่พี่สาวคือบ้านก็ใกล้ๆกัน
บ้านเราคือบ่มีเนาะ
แม่นก็ไปรอจนย่างจนเมื่อยบ่เห็นจักดอก
สาเค
ก็จะไปหาอยู่โคก
ยกขึ้นเด้อเฮ้ยหลายแท้
โอ้ นะ
โอ้กล่องนี่มั่วนี่เหรอพ่อไปแกงลงน้ำ
ไม่สม
มันอยากเน่าแล้วบ่ห่อนั่นเด้มันบานพอตกใส่
มันบานมันบานเต็มที่เลย โอ้หลายอีหลี เป็นล้านดอกพี่น้องเอ้ยเนี่ย
อืม
อันนี้
บ่ฮะ
พระเจ้าก็เอามาเต็มที่อีกเลย
ถุงยางบ่เลอะเออบ่
สุดเลยห่างอันห่างมาสุดเลย
เออบ่ก็เราเอาถุงมาถุงยางใหญ่ซะ
มันก็ใหญ่เติบแล้วจังมาล่างมามาล่างว่าเอาลิไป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 ตั้งกล้อง
หึ บอกตามตรงเฮ็ดดอกน้อยๆนี่ข้อยมันคือดอกใหญ่แตก
เฮ้ยลูกเปล่าแกพยายาม
โอ้ยมาก็มาค่ำเอามามืดคัก
อืม
อุ้ยตอนใดคือคนในพระเจ้า
พี่น้องก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องเจโบด้วยจ้ะ
แม่นพี่น้องเพิ่นเอามาให้ตอนใดก็อุ้ย
ขอบใจละลาย
ก็
อืม
เนาะ
ดีแล้วมืดดี
มาให้ค่ำโพด
ตีอีกเอามาคำก็ได้
จน จนสินอนแหละ
โอ้โห
บ่แม่นดอก
มื้อ มื้อหน้าเรามาตะเว็นเด้อ
นางเกี่ยว นางเกี่ยวเขา
อ้าเขาเจ้าเกี่ยวเขาวฝนตกก็เกี่ยวบ่
เจ้าว่าบ่ยากพี่น้อง
อ่า
อืม
ข่าวร้ายพี่น้องเว้ย
ว่า
ว่า ว่าบักสร้างน่ะตายเลยเดี๋ยวนี้นะ
สมาชิกเฮาพี่น้อง
ให้ไหม
สมาชิกเฮา
พี่ใหญ่ได้ยินว่าเสียชีวิตแต่เรายังบ่เห็นศพ
ย่างลงไปบ่ว่าเฮ็ดพูแคมน้องเจดำบ่พี่น้องย่าง
พู้
ให้
ลงมือลงไปตรงใดหั่นน่ะ
ให้เจ๊ดำไปเก็บศพมันเองโลด
เห็นบ่ปะ
บ่เห็น
อ๋อ
บัดนี้
เดี๋ยวไผโทรมาบอกจ้ะ
น้องสุย
เขาไปยังเขาจึงเห็น
แม่ใหญ่เงิงไปสิดเบ็ด
อืม
แต่ว่า อันจะไต่คันมันไปเด้อว่าซั่นคันต่อพายนะว่าซั่น
อยู่ในคันเลย
อืมหัวมันเหล่ลงหัวไหนาว่าซั่นบัดเราไปมันบ่เห็นเห็นแต่หม้งมัน
เจ๊ดำเอ้ยคันอยากเกี่ยวเขาได้ก็ไปเก็บศพบักสร้างเองแล้วเด้อ
บ่มื้ออื่นสิลงไปเก็บอยู่
มาหักมาแพงเลย
เอาเงินไปให้มันนำเลย
เออ เทียนดอกหนึ่งบ่
เฒ่า อืม เงินนำ500กีบ
แล้วก็ดอกไม้คู่หนึ่ง
อืม
ดอกไม้เทียน
ข้าว
พังอยู่ห้วยปลาแดกเลย
ปั่นข้าว อืม
อืม หัวบุ่ง
อยากอยู่หั้นก็พังอยู่หั้นเลย ดินเขาป่าโลด
อืม
ไผบอกอยากอยู่หั้น
แพงเลยให้เราเบิ่งมันรู้บักช้างมันบ่ได้ดื้อนะ
แต่ปีนี้มันกัดกันหลาย
มันเฒ่าแล้วบักสร้างกันนะแปดปีเก้าปีแล้ว
เกิดก่อนบักเทนอีก
อืม
โอ้
แต่สิได้
สิบกว่าสิบปีแล้วเนี่ยนะ
แปดปีเก้าปี
ไอ้เทนจักปีเดี๋ยวนี้
แบด
แปดปีแล้ว
บักช้าง
อวสานในช้างน้อย
อวสาน
คือว่ารู้กว่าหมู่เนาะ
คือรู้กับหมู่ในเรือน
โอ้ยมันสิแล่นเข้าในเรือนจักเทื่อ
ก็นั่นแหละจั่งว่าเนาะ
นั่ง
บอกก็
มีแต่มา
มอบ
พัง
ส่อง
บอกก็พัง เว้าหยังก็พัง
ๆส สบายดีก็ยกมือมาให้
เออ ก็สบายดีอีก อือฮึ
เราบ่ได้ใส่ตัวหนึ่งมันบ่เห็นจิหลอมันหลายโพดเงี่ยงบ่เฮ็ดออกโคกเราก็เจ้านาอยู่โคกเออก็เอ้ยรอกี่สมเฮ็ดนำลูกชาย
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกดอข้าวดอบ่
พวกข้าวดอ
อยู่บ้านเอิ้นเห็ดปวกเดือนสิบเอ็ดโล
ถ้าอยากไปหากะปีนไปแต่เด้อโลดหน้าน้องเยี่ยมพู้น
มีบ่อยู่พุ่น
หลายบ่
อืม
เข้าได้อยู่บ่
อืม
อยากได้พังเบิ่งคันมื้ออื่นมันแดดก็เกี่ยวข้าว
มื้ออื่นแฮ่งสิแรงเฮ้ย
คนนะ
อืม
เอาละตกลงสิบ่ได้เกี่ยวแล้วบ่ข้าว
อืม
ให้มันสุกค่าให้มันนั่นออกงอกค่าต้นเนาะดีแต่มันห้ำแน่เนี่ยเป็นหูอัน
มันเป็นพร
นั่นแต่ว่า อืม
เป็นพรลำบากแฮะสิได้
เจ้าอย่ามาหยังจิ
ฮะ
ฟังความอีแม่
เจ้าเว้าหยังกับแม่ว่าพยากรณ์อากาศ
นั่นน่ะคนมันก็บ่ต้องกินข้าวเท่านั้นแหละ
เดือนหนึ่งบ่
ไผเว้าแม่ถ้าแม่เว้าวันที่ห้าวันที่อั่น21พี่น้องฝน
วันที่ให้หาวันที่สิบยายก็สิว่าเช้าอีกที่สิบเอ็ด
ลูกสะใภ้เจ๊ดำว่าสิเรียนฮอดวันที่สิบห้า
ว่าฮอดวันที่สิบห้าสิบหก
เพราะว่ามันเป็นมันสิออกพรรษาเนาะแม่
คันวันที่เศร้าน่ะบ่มีพ่อแม่
วันที่20เพิ่นจั่งเกี่ยวค่ะ
โอ้เดือนหน้าจังเที่ยวก็สิเป็นหยัง
เออนะ เขาก็เขาเจ้าของ
พอดีเกี่ยวตัวนี้แล้วข้าวผู้มันก็ออกก็สุกพอดี
อืม
เพิ่นว่านะ
เปิดด่านไว้ไว้เลยเนาะใส่พอออกเทนมาเกี่ยวข้าวนี่โอ้ย
เขาสิเปิดมาได้ปาดมีข่าวอยู่รุ่นใด
อยากให้มันเปิดไว้เด้
อันละสามยาบ่ทุกคน
มันมีข่าวอยู่บ่
บ่ได้ความเขมราฐพู้น
อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเบื่อแล้ว เบื่ออาหารลาวแล้ว
อ้าว ก็ซื้ออาหารไทยมาทำกินสิเนาะ
บ่แม่นว่าอันนั้นดอกอยากมาลดความอ้วนแล้วอ้วนหลายแล้ว เมื่อกินเอารสอยากๆก่อน เมื่อญี่ปุ่นก็บ่ค่อยได้กินแล้วประหยัดแล้วบ่มีเงิน นี่นี่ยังว่าผู้นั้นผู้นี้มากินกินนำเขา
หลายคนนะบะ
มื้อนี้ก็นัดมาผิดคิวบ่รอกินอีก
อืม
ญี่ปุ่นกันคันสิไปกินฟุ่มเฟือยแล้วก็
เอาไว้นะไซละขับปุ่นน่ะติ
ฮ้าย
ย้านลูกบ่มีเงินซื้อกิน
บ้านปังสกเมื่อแล้วเดะ
เอออย่าดอกค่ะ
โอ้ มันฟังมันให้กับโตโศก
ข้าวปุ้นนะได้เออ
สกทั้งผักสกทั้ง
ตอน
ตอน
ดีแล้วเอาปลาไว้ก็ยังไม่ไปกิน
มาได้ย้านลาลงมาอีกมื้ออื่น
ใส่ฟองไว้ให้มันเน่า
โอ้ย ลงมาก็มันก็บ่แม่นเด้
ประกาศหารถตลาดเด้อรถตลาดนะ
ประกาศเด้อต้าเด้อไปขายตลาดเด้อ
เศร้าซะบ่
อย่าเฮ็ดซะ YouTube น่ะ กูบ่ได้กินผักกินหญ้านี่
บ่ต้องประกาศไกลหนึ่งในนั้นกับบ่าวต้าโลดอาทิตย์ละเทื่อก็จังดี
อาทิตย์ละครั้ง
จนได้เช้าแล้ว
ข้างนั่นแหละอืม
มันอ้วนได้เดี๋ยวตอนมาแล่นตลาดยังตาลุบตาโปน
โอ้ยเดี๋ยวนี้กินอย่างเดียว
เดี๋ยวนี้ก็มีแต่กินกับกิน
อืม ไปกะ ไปอยู่สุรินทร์พี่น้องเอ้ยคันสิไปกินฟุ่มเฟือยกินกุ้งกินหมึก
เงิน
ก็บ่มีเงินเนาะ
เงินค่าไฟก็สิบ่พอ
แม่น แต่ว่าได้กินอยู่แต่ว่า
ค่าไฟเดือนละหกเจ็ดร้อย
มีแต่เจ้าของ
แปดร้อยแพงสุดนะ
มีแต่เขาเจ้าของซื้อนะบ้านเนาะ
บัดนี้บัดกินอยู่นำเฮาเบิด
อืมอันนี้แบบว่าผู้นั้นผู้นี้ซื้อมา
อืม
อันนั้นพัดอยากอิหยังก็เจ้าของซื้อผู้เดียว
อันน่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอยู่กับเฮาเบิด
อืมแป้งนัวแป้งใน
คันว่าย่าเลาก็เฒ่าแล้วสิไปหาหยัง
ยับแต่ปลาแดกแล้วนะซื้อเบิดว่าซั่นซะ
ทุกอย่าง
ย่าเลาก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมีแต่ซุมเฮาแหละเงินเดือนออกมาก็สิ้นเดือนสิ้นใจนั่นแหละเงิน YouTube น่ะเว้าเรื่องจริง
ดี
ลูกลูกไปโรงเรียนก็มื้อมื้อหนึ่งเป็นร้อยแหละบ่
มันสองคนเนาะ
เอ้า
ร้อยหนึ่งใครละสิพอคันเว้าหา
อัน ไปโรงเรียนน่ะมื้อละสามสิบบาท ตอนเช้านะคนละหกก็หกสิบแล้ว
อ๋อ
อืม คนละสามสิบแล้วยามมื้อแลงไปหาบอีกคนละซาวมาอยู่เรือนอีก ซื้อกับข้าวกินอีก
มีแต่รายจ่ายทั้งนั้น
บ่มีแต่รายจ่าย
หาบัดบ่มีแนวหา
อ้าวซินเจ้าคิดดีๆเด้อเจ้าอยากได้ลูกอะ
หาบ่มีหา
โอ้ยอยู่บ้านเรามันบ่ได้รายจ่ายปานนั้น
บัดนี้
โอ้ยรายจ่ายคือกันหั้นแหละ
คันเราสิไป
อือ
คันเราสิไปกินไปฟุ่มเฟือยก็บ่ได้อยู่
กะลางร้านโตยังมื้อละ10บาท
โธ่
<laughs> นี่ไปโรงเรียน
ตอนนั้นเราก็เริ่มเข้าอนุบาลบ่
อืมมื้อหนึ่งก็10บาท
อ๋อมันก็บ่เท่าทางนั้นทางยังสังคมเขาเจ้าใช้เงิน
หลังคาเรือนก็สิ หลังคาเรือนก็สิหักทับแล้ว
อ้าว
มันเป็นหยังบะ
มันรั่วมันดอกไรอยู่สุรินทร์น่ะ
มันดอก อ๋อหม้องนอนนะ
เบิดเลย
เบิดทั้งเรือนเลย
อืม
อ้าว FC
ใครต้องการเฮ็ดเรือนให้
หลังคาเรือนให้น้องเทนด่วน
อืมน้องเทนด่วนเด้อ
น้องเทนน้องนาว
คันสิไปรีวิวให้เบิ่งก็ถามมันยังบ่ได้
อืม
เดี๋ยว
ตอนนี้หลังคากำลังสิทับหัวน้องเทนกับน้อง
เขาชงได้ได้จากเขาถ่ายอยู่กับพุ่นเลยชงมาให้คนอยู่บ้านลง
จาก
คันคันเฮ็ดเป็นให้ลุงเราถ่ายเนาะ
บ่ได้ติไปส่งให้นะ
มันไกลเนาะส่งอย่างเนาะ
คันนั้นแหละบัดเขาคือเฮ็ดได้
ส่งไกล
ผู้เขาเจ้าผู้เฮ็ด
ยันอีเมลคนอีเมลอีเมลอีเดียวกันเขาก็ลง
บัดนี้พอน้องเทนก็บ่ได้เฮ็ดงานได้ดุเบิ่งลูกเบิ่งหยังบัดนี้
อืม อืมลูกบ่เนาะ
อืม
หลาน
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
คันอยากเฮ็ดก็อึดเนาะงานก็ได้
งานก็อึด
เพราะว่ามันโควิดพี่น้องเอ้ย
โควิด
เรื่องเดียวนี่แหละเรื่องของเรื่องก็ได้แต่น้ำบ่ได้ท่วมแต่ว่าป่าอยู่สุรินทร์
ท่วมเป็นบางที่
อืม
เอาง่ายๆโลดใครสนใจอยากเฮ็ดหลังคา
แต่ว่า
สนใจอยาก support หลังคาน้องเทนเนาะ
อืม
แม่น
ป้าลุง
อย่าเบิ่งถึงว่าบ่ได้ไปถ่ายก็เราผู้นี้เรารู้เนาะ
อืม
ว่ามันสิพังอีหลี
สิพังแล้ว เวลาฝนตกมานะฝนน่ะก็ย้อยปอกปอกเอาลูกกัน เอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ในห้องนอนนะ
ลบผล
อืมเพราะว่ากระเบื้องมันเก่านะ
มันผุมันพังแล้วเนาะ
มันเปลี่ยนใหม่ก็หลายเติบปู
มันก็สิยกสุดเลย
อืมยกสุดเลย
คันว่าก็หลายปีหลายปีแล้วมันหมดคุณภาพพี่
บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
น้องเอ้ย
พี่น้องบ่หลายดอกงบ50,000
บ่ฮอดบ่ฮอดประมาณ
เออ
ยกหลังคา
บ่เอาเรื่องจริง
บ่ฮอดบ่
คันว่าปานนั้นมัน
อันปัวทั้งเพราะว่าเหล็กมันขึ้นแล้วเนาะช่วงโควิด ปัวประมาณ20,000ปลาย
อืมพี่น้องพี่น้อง
25,000ซะพี่น้อง
อืม
เอ้า
ครึ่งหนึ่ง
ผู้ละห้าผู้ละสิบโอนรัวๆ
คนละห้าคนละ10มันสิพอบ่
หลายคนเฮ้ย
คนละ 100 200ซะ
สะสมไว้เนาะ
คนละห้าละ10
เด้อเขามานอนเด้อเด้อ
ยังอยากเอามันเขานอน <laughs> เพือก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 
เอาเอาเอาไปไป
มาพี่มาโอ้ยเจ็บขาลายต่อไปก็คืออีเผือกนี่แหละ
บอแมนอยู่บักซ่านะ
ลงไปหาบ่เห็นว่ะ
ฮะ
เห็นแต่หมกบ่เห็นแต่หมกมัน อีซุยว่าเลยหมกมันไปอีกว่าซั่นหมายเลย
อยู่ในคันนาคันนาทางพายนอนตายนะฮะ
เลยหมก เลยหมกมันไปกับหัวมันขำแล้วเนาะมันก็บ่เห็นหยังเลยมันสิออกมามันจะนอนเลขมันนี่เนาะ
ดอกเลขทะเบียนอะไรคือทำให้สี่ร้อยล้าน
เผือกเอ้ยอยากถือเงินชี้ร้อยล้านเด
ทางเด้อพี่น้องเลย ห้กห้าหกแปดนะจ๊ะ
เลขยังโมงป่ะเลขลาวบ่
ลาวจ้ะมื้อนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังหลังคาน้องเทนกำลังหลังมา
สองทุ่มครึ่งแต่ว่าเลขลาว
อืม
รับนะ
คือกระสังคือรวยสามร้อยแปดสิบล้าน
อืม
จะเสียยังดีวะ
มันค่าบอกลุงครับ
บอกพี่น้องบอกแน่ก็ถึงเลขอันสามร้อยแปดสิบล้านนี่เสียได้ได
กินเลย
จะเป็นหลังคาให้น้องเทน
อืม
ไม่น้องโซลากับร้อยล้าน
อ๋อ ราคาน้องเทนยังอีกเลย
เฮือนหัว
อืม
เพื่อนกำลังสิทับหัว
นอนนะใส่กะ
ใช่ไหมคือป้าข้างนอกป้าข้างนอกอยู่ในกอกหมูอุ้ย
ปะใด
บ่เว้าเนาะ
เดี๋ยวกับล้านคอเงินน่ะก็ได้
กินซะแน่
อืม
ให้ลุงเว้าไว้บ่กินเลย
เวลามีเงิน เออ เวลาแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีอันสบายดีผมแบบเนี้ย เวลามีผู้ใหญ่ใจดี support มากนะให้เฮานั้นได้
หาน้ำซิป
ห้าร้อยหรือว่าพันหนึ่งนะกะ
ตอดมาแล้ว
ไอ้บ่าวขอตังค์หน่อยก็โอนไปเลยสามพันทางป้าบัดนี้ไอ้บ่าว
สามพัน
ช่วยหน่อย ไม่ไหวจริง ๆ ไม่มีอะไรจะกินแล้ว ขอบ้างเออขอไอ้บ่าว
ห้าสิบบาท
ขอไอ้บ่าวทีห้าสิบบาทเอาคนพนานผาพอพื้นเนาะหนาใหญ่ปานนี่สิโอนไปหาสิบบาทมันจะคือติพี่น้องก็ฟาดไปสองร้อย
ปีใหม่ก็เสียรายเอ้ยประมาณสองหมื่นปลายว่าค่ะหลังคานะ
อืม สองร้อยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ขอนำมาเท่าไหร่ก็
นอน ห้าสิบ
เออห้าสิบ
ห้าสิบบาทอีก
อืม
นอนในคอกหมูว่าซั่นอู้ป้าแม่น้องเทน
ความถูก
เอื้อยเอื้อย เอื้อยของอันพ่อน้องเทน
อืม
ที่มันทุกข์ยากลำบากลำบน
เป็นหยังคือบ่มานอนอยู่เมือง
ขอนำเราห้าสิบบาทก็ฟาดไป อันสามร้อยเมื่อวาน
พอได้ต่อ
จั่งว่าอั่นผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้แต่ละเทื่อนะ
พอได้ต่อชีวิต
อืม
อันเราน่ะบ่ได้ใช้ซ้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้อื่นได้เอาไปใช้ เบิดหั้นก็ได้ไว้ใช้จ่าย อั่น จ่ายค่าธรรมเนียม แบบเวลาโอนซี้นะ
เต็ม
อืม
เงินลูกหลานมา
ฝากให้คนโน้นทีนะ ฝากให้คนนี้ที อันนี้บาง อันนี้มาเข้ามาหาเราเองอันนี้ ในส่วนของลูกหลานบ่ต่างหาก จักมันเอาบัญชีเรามาแต่ทางใดเราก็งงคือกัน เออ เห็นแต่เวลาเงินเข้าแล้วมัน มันส่งใบสลิปฝาก อั่น อั่น ฝากเงินหั้นนะมา มายืนยันเอาเงิน ขอบใจเจ๊โบ
สำหรับเห็ดปวก
แม่น อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนางแหน่
หลายโพดโพพี่น้องเอ้ย
ช่วยเชียร์ช่วยดันช่วยซัปพอร์ตนางแหน่เนาะ นางก็ผ่านกฎแล้วแหละแต่ว่า อันชั่วโมงยังบ่ทันผ่าน
ตั้งแต่ผ่านในคนติดตาม
ดอกงามอีหลีหลอเนาะ เราก็สิแกงกินตอนนี้แหละพี่น้อง
เอาเกี่ยว
อืมบ่าวมีก็ยังบ่มาอยู่เนาะคนแกง
ยังสิ ยังสิกินข้าวอยู่ตินี่เนาะอุตส่าห์เว้า
มันมาค่ำได้ซุมื้อ
เว้าระยะห่างจั่งใดก็25,000ก็พอพี่น้องเอ้ยราคา
อีหลี
บ่ต้องเน้นเรื่องอื่น
นอนไปแล้วอันนั้นคือว่าฝนตกสี่ทุ่มเนาะ
อาลีนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเว้าเล่นใด
รีบไปทางนี้อันอันมุ้งน่ะจนเปียกเบิ่งมานอนนะ
อืม
รีบไปทางนี้
ห้องก็
ถ้า
โอ้ย
ห้องห้องก็บ่ได้ใหญ่นะป้าเนาะ
ห้องก็บ่ได้ใหญ่
ม่อนม่อนม่อนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
เพราะว่าเราก็ไปเห็นมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยห้องแคบๆนะ
อะไรจังว่านะ
คันตกแห้งๆจากน่ะบ่ไปยังคันมาพอดีโอ้ยมันลงมาตามหัวกระเบื้องนั่นแหละจังว่าปู่ก็เก็บเงินโฮมไว้บ่มีบ่มีค่างวดรถแล้วก็เอาไปจ่ายตัวน่ะเงินที่เก็บน่ะนะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็25,000แหละผู้ละพันสองพัน
ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้า
ขอบคุณล่วงหน้า
นี่มันเรื่องจริงค่ะ
ไปละพี่น้อง
อย่าลืมนะพี่น้อง
อยู่ดีมีแรงแล้วก็ขอบใจเจ้าของเฮ็ดเนาะ
ก็จะคองเห็นละ
อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องเจเจโบเลยเนาะชื่อน่ะ
เจโบ อืม
ไปละพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนสบายด
เนี่ยบอกว่าสิฝากมาให้เนาะ.
ี